การมอบห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเช่นเดียวกันครับ ที่โรงเรียนบ้านโมนสงเคราะห์นายผู้ชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทำพิธีส่งมอบห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโหมนตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อให้เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ เป็นคลังปัญญาแก่นักเรียนนักศึกษา ประชาชนและโรงเรียนในพื้นที่ของตำบลห้วยโพนะครับ งานนี้ก็มีข้าราชการทหารตำรวจ ครูนักเรียนผู้บริหารสมาชิก สภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวตำบลห้วยโพ เข้าร่วมในพิธีส่งมอบ ซึ่งทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณนิพนธ์เนยเมืองปัก พูดถึงโครงการนี้ครับ บอกว่าเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดทำโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์ พร้อมจัดทำภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศล มอบให้จังหวัดละหนึ่งแห่งครับ ที่กาฬสินธุ์ก็มอบให้กับที่โรงเรียนบ้านหมวนสงเคราะห์นะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ